สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านนะครับเนาะ วันนี้นะครับอ่าเราสิมา ดูผลงานนะครับเนาะว่าเราเฮ็ดหน่อไม้นอกฤดูใช้เวลาจากมือ แล้วก็ อ่าสำเร็จบ่นะครับเนาะว่าหน่อไม้เขาออกบ่นะครับเนาะเขาสิก่อนหน้านี้ผมเฮ็ดคลิป การทำหน่อไม้ให้ ออกนอกฤดูนะครับก็คือฤดูแล้งนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับเห็นผลแล้วครับเป็นจังไดแน่ไปตามไปเบิ่ง อ่ามีกอหนึ่งกับกอสองครับ อันนี้กอกอที่เขาทำคลิปก่อน เขาจะเบิ่งกอที่เขาทำคลิปก่อน ว่าหน่อไม้เขาได้ผลบ่ได้ผลครับ ว่าแล้วก็ใส่เวลาจากมือหน่อไม้เขาก็สิออกหน่อไปตามไปเบิ่งครับท่านผู้ชม อ่าถึงแล้วครับนี่กอนี่แหละครับ กอหน่อไม้กอนี่แหละที่เขาเฮ็ดคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าการบังคับให้หน่อไม้ออกนอกฤดูอ่าผมทำคลิปไปแล้ว หลักการง่ายๆก็คือนี้ ใส่เฟียงใส่ดินแล้วก็รดน้ำนะครับเนาะว่ามื้อนี้สิมาเบิ่งผลงานว่าหน่อไม้เขาออกบ่อ่าโอเคแอนแอนเลยครับนี่ นานนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ผลผลิตออกมาแล้วครับนี่ครับเนาะก่อนนี่เขาสาธิตนะครับ นี่ครับ เขาใส่เฟียงแล้วก็ใส่ดินนะครับเนี่ยเห็นบ่ครับ ดินติดขึ้นมาเลยครับ นี่ เฟียงอะทะลุขึ้นมาเลยเนี่ยเห็นบ่ครับนี่เออประสบความสำเร็จ อ่านี่เฮ็ดเฮ็ด ก่อนนี่เฮ็ดที่หลัง เดี๋ยว ที่ว่าผมเฮ็ดคลิปก่อนนี่ ส่วนกอผมเฮ็ดก่อนหน้านี้ที่แล้วมันก็เป็นตัวอย่าง อ่าผมเฮ็ดไว้ก่อนหน้านี้ มันก็สิเป็นจังไดต่อครับ มันสิออกนอหลายบ่เพราะว่าออกเฮ็ดก่อนน่าจะออกดีกว่าเด้คนว่าเพิ่นลางคนเพิ่นว่า แต่ว่าก่อนนี้ที่เขาเฮ็ดคลิปออกแล้วครับแอนแอนแอนนี่ครับนี่นอแดงจะวายเลยเหงาแล้วเขาบ่ได้ว่าเบิ่งลายมือ เดี๋ยวมื้อนี้เขาจะมาตัดพร้อมครับ ผมดิ นี่ครับ เห็นบ่นี่ครับนี่ พ่นดินกุยุขึ้นมาเลย อ่านี่ขาวจั๊วะ นี่ครับ เดี๋ยวจะตัดมื้อนี้แหละครับนี่ อ่าท่านผู้ชม ดีใจนะครับเนาะเขาเฮ็ดแล้วผลผลิตเขาออกมาได้กะอ่าถือว่าประสบความสำเร็จ เรียบร้อยก่อนนี้เขาออกก่อนนึงครับ แต่ว่าอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีว่า อ่าหน่อไม้เขาพร้อมที่จะออกมารุ่นๆต่อๆไปนะครับเนาะมีแตกแหนงน้อยๆออกมาแล้ว เดี๋ยวเขาไปเบิ้งกอที่วางเพชรไว้อันดับแรกเลยครับปิดไว้นี่ไปไปเบิ้งกอพุ่นครับ อันนี้ที่กอกอแรกเป็นโมเดลของเขานะครับว่า อ่าเขาเฮ็ดเป็นกอแรกเลย แล้วเขาก็ไปเฮ็ดกอที่ว่าถ่ายลงคลิป เอาเบิ้งกอนี่มันมีสีมีนอป่ะครับแอนแอนนะครับมาเบิ้งครับท่านผู้ชม นี่นะครับ อ่าผมว่า นี่ออกจากน้อยกอนี่หนึ่งนี่ครับหนึ่งนอ อ่าสองนอนี่ครับนี่นอนี่ก็ต้องออก สามหน่อนี่ครับออกใกล้ๆกันเลยสามสี่กอแรกออกเลยครับสี่หน่อ อ่ากอนี้ออกออกออกดีครับเพราะว่าเขาเฮ็ดก่อน อ่าได้รับสารอาหารและความชุ่มชื้นก่อน อ่าแล้วก็ผมเฮ็ด หน่อไม้นอกฤดู อ่าถามว่าใส่เวลาจากจากจากมือหรือว่า จากวจากมือหรือจากเดือนนะครับนะทั้งหมดเขาใส่เวลา ประมาณยี่สิบมื้อถึงสามสิบมื้อครับ อันนี้ก่อก่อนั่นนะก่อที่ว่าเขาไปไทยเนาะ แล้วได้ได้หน่อไม้ อ่าทั้งหมดก็คือ ยี่สิบถึงสามสิบวันหรือหนึ่งเดือนครับ เห็นผลแล้วครับ สุดยอดครับเดี๋ยวเขามาตัดเลยมื้อนี้ครับ นี่ นะ เห็นว่าครับท่านผู้ชมเฮ็ดง่ายๆครับบ่ต้องลงทุนหลาย เขาก็ได้หน่อไม้แกงแล้วครับ อืม ชุ่มชื้นมันก็ออกครับหน่อไม้ เฮ็ดบ่ยากครับ ลงทุนน้อย ลงทุนน้อยครับบ่ต้องลงทุนลงแค่แรงแล้วก็ หดน้ำนะครับเนาะหดน้ำผมหดน้ำวันเว้นวันนะครับเนาะ เท่านี้ก็ได้แล้วครับนี่ หนึ่งเนาะครับนี่นอนนี่เขาว่าได้เอา นอนนี่เขาว่าเอา ถือว่าเห็นยาวครับอันนี้เป็นนอที่ว่า ที่ว่าเขามาเฮ็ดคลิปตอนนั้นออก นอนี่ที่ออกนอก็เป็นแขนงเป็นไปเบิดแล้ว อ่านี่ครับว่าเพิ่งนอสองนอนี่ครับ อ่าออกคู่เลยนี่ ออกคู่เลยครับ ว่าดีใจไหมผลผลิตได้ล่ะ อ่า ตอนนี้เฮ็ดก้อนได้หลายครับได้หลายเนาะ ได้หลายเนาะก่อน อ่าเรียบร้อยครับก้อนนี้ได้ถึงสามนอครับ เก็บได้สามนออ่า สุดยอดครับสุดยอดครับการทำหน่อไม้นอกฤดู ทั้งหมดใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ มื้อครับเห็นผล แต่ว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีถ้าสมมติว่ามันเฮ็ดมาแล้ว ถ้าสมมติว่า อ่าหน่อไม้เขาออกแหนงสิครับเป็นสัญญาณที่ดีว่า หน่อไม้เขา อ่ามีโอกาส ได้หน่อครับถ้ามีสัญญาณที่ดีแบบนี้ครับโอเคครับคลิปนี้ก็ อ่า ขอจบแค่นี้ครับคลิปหน้าเจอกันไหมครับ อ่าท่านผู้ชมท่านไหนชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ทีมงานหนุ่มโรงงานวิถีชาวบ้านด้วยนะครับการทำหน่อไม้นอกฤดูเห็นผลแล้วชัยโย ชัยโย ไป